กล้องจะมัวๆผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ตรงนี้สูบน้ำเราจะไป <coughs> เล่นตรงไหนอ่ะข้างนี้นี่ ข้างนี้สูบน้ำไหมล่ะน้ำเต็มแล้วอ่ะ นี่เขาจะไปจัดตรงไหนเนาะวันนี้ สวนปอเหรอ
ซื้อปอพอ
น่าจะเป็นที่นี่แหละที่สุดท้ายเราดูแล้ว ก็ที่ดินตรงนี้ด้วยไงไม่ได้ทำเนี่ย
ซื้อปอมั้ง
แต่ปอไม่ได้แล้วเขาสร้างอยู่
โอ้ จะเลยน้ำจะเสร็จแล้วตัว
จะเลยแล้วเหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ย เหลือไม่ถึง10 วัน10 ล้อมา ก็มาทางลัดครับผมเพราะว่าเส้นทางนั้น กำลังก่อสร้างถนนครับผมต้องเข้าเส้นรองครับ
ชื่อทางนั้นเป็นอันนั้นเหรอ
เส้นทางหลักเขากำลังสร้างอยู่ครับผม นี่ก็ต้องมาเส้นรองครับผม ขอบคุณทุกๆดวงตานะครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผม
เอาใครเอาต้นหนูมาปล่อยไว้นะ จะตาบอดเหรอ
ใช่ ไม่
ฮะ
หู นี่แกได้พยายามแต่ว่าหูมาแค่นั้นเฉย ไม่ได้ยิน นี่ก็ต้องเข้าเส้นรองครับผมเส้นรองครับผมเส้นหลักไปไม่ได้ครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับผม ตรงไหนนอกที่ดินจะมาได้ไหมเนี่ย หมดนี่วะไปไหนมาเนาะเนี่ย
ใช่
หมดทัก
ใช่เหรอไม่ใช่
<laughs> ใช่ ไปธุระไหนมาเนี่ยจะไปธุระไหนไม่รู้เนี่ย ใช่ไหม
ไม่ใช่ หมดทักมันก็ไปทาง คุณใหญ่
นี่ก็ทำอะไรกัน
มันทำอะไรจะจอดจง
ไปทองแดงมาด้วยทำอะไร อ๋อคนเลี้ยงเป็ด
ไหนเป็ด
แม่ถือธงนี่ไง โอ้ยเกือบตกถนน
ไม่รู้จะดูทำไม นี่ไงเป็ดนี่อันนั้นด้วย นี่เต็มเลยเป็ดน้อย
ละสายตาไม่ได้ครับผมถนนปราบเซียนครับผม มองซ้ายมองขวาไม่ได้ครับผม
โอ้ยชักเคี้ยวยะ
ถ้ามองซ้ายมองขวาลงข้างทางแน่ครับผมพอดีกับรถครับ เป็นเส้นทางรองครับผมเส้นรองครับผม ก็กำลังสูบน้ำทำนากันครับผมหน้าแล้งก็ทำครับ หน้าน้ำก็ทำครับผมหน้าแล้งก็ทำหน้าฝนก็ทำครับผม3 เดือนครั้ง3 เดือน